สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้เราก็ยังอยู่กับสวนนก ชัยนาทนะคะเป็น อี พี ที่สามค่ะ วันนี้พี่กุ๊กก็จะพาชมอาคารแสดง พันธุ์ปลาน้ำจืดแม่น้ำเจ้าพระยา อาคารอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีค่ะ เข้าไปด้านในด่านแรกเลยนะคะ ก็จะเจอพิพิธภัณฑ์เรือโบราณ แล้วก็พิธีเปิดเขื่อนเจ้าพระยาค่ะ ภาพจำลองเขื่อน เจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นองค์ประธาน เปิดเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาท เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ค่ะ เป็นพิธีเปิดเขื่อนเจ้าพระยา และใช้งานเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่กุ๊กจะพาเดินรอบๆบริเวณอาคารอุบลรัตนราชกัญญานะคะ ตามมาเลยค่ะ เข้ามาปุ๊บ ก็จะเจอปลาราหูสตาร์ฟหนึ่งตัวเลยค่ะ ภายในบริเวณพิพิธภัณฑ์ปลานะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะ เป็นอุโมงค์นะคะ แล้วก็มีนิทรรศการปลาต่างๆค่ะ พี่กุ๊กจะพาเดินนะคะ เราเลี้ยวทางนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะวนไปด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ปลาหลากหลายมากๆเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ตู้นี้กำลังแหวกว่ายเลยค่ะ ตัวนี้คือปลาตะเพียนทอง กับตะเพียนหางแดงนะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆดูเลยค่ะ อันนี้คือปลาเขาดำนะคะ ปลาเขาดำค่ะ ตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่มากๆค่ะ เขาจะกินปลาขนาดเล็กเป็นอาหารค่ะ ตู้นี้คือปลาแขยงนะคะ ปลาแขยงมักพบอยู่รวมกันเป็นฝูงค่ะ จะกินลูกกุ้งลูกปลาแมลงน้ำเป็นอาหารค่ะ เขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มแบบนี้ค่ะ ปลาแขยงนะคะ ดูตู้ต่อไปเลยค่ะ ตู้นี้เป็นปลาซิวควายค่ะ ปลาซิวควายจะมีถิ่นอาศัยอยู่ทางภาคใต้นะคะ กึ่งภาคกลางถึงแม่น้ำโขงค่ะ นิสัยก็ชอบอยู่กันเป็นฝูงใหญ่นะคะ กินพืชน้ำแล้วก็แมลงขนาดเล็กเป็นอาหารค่ะ ปลาซิวควายนะคะ ส่วนอันนี้เป็นปลากระแหค่ะ ปลากระแหจะพบอยู่เป็นฝูงในแม่น้ำแล้วก็หนองบึงทุกภาคของประเทศไทยเลยค่ะ เขาจะอยู่กันเป็นฝูงค่ะ กินพืชน้ำแล้วก็แมลงน้ำขนาดเล็กค่ะ ปลากระแหนะคะ ตู้นี้ส่วนตู้นี้นะคะก็คือปลาไส้ตันตาแดงค่ะ พบในแม่น้ำทั่วไปนะคะ ตามอ่างเก็บน้ำก็มีค่ะ เขาจะอาศัยอยู่เป็นฝูงเล็กๆค่ะ กินหอยน้ำจืดแล้วก็ลูกปลาเป็นอาหารค่ะ ส่วนนี้คือ ปลาหางไหม้ค่ะ หรือเราเรียกว่าปลาฉลามหางไหม้นะคะ พบในที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาในประเทศไทยจะไม่พบแล้วค่ะ อันนี้เขาก็นิยมอยู่กันเป็นฝูงนะคะ หากินตามพื้นน้ำค่ะ กินทั้งพืชและก็สัตว์น้ำตัวเล็กๆค่ะ ปลาหางไหม้นะคะ หางก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้ค่ะ เราไปดูตู้ถัดไปเลยนะคะ ตู้นี้ชื่อว่าปลากระมังค่ะ ปลากระมังนะคะ หรือว่ากระสางก็ได้ค่ะ พบในแหล่งน้ำจืดทั่วประเทศไทยนะคะ นิยมอยู่กันเป็นฝูงค่ะ กินพืชพันธุ์ไม้น้ำ แล้วก็สารอินทรีย์ที่เน่าเปื่อยเป็นอาหารค่ะ ส่วนตู้นี้คือปลากระสูบขีดค่ะ เป็นปลานักล่าชนิดหนึ่งนะคะ กินปลาซิวแล้วก็ปลาตัวเล็กๆ รวมถึงแมลงน้ำเป็นอาหารค่ะ พบมากในแม่น้ำโขงแล้วก็บางแห่งในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ปลากระสูบค่ะ ตู้นี้นะคะ ตัวใหญ่มากค่ะ ชื่อว่าปลาตะภาคค่ะ ปลาตะภาค น่าจะคล้ายๆกับปลาตะเพียนนะคะ ก็จะอาศัยอยู่แถวแม่น้ำแม่กลองค่ะ แล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็แม่น้ำโขงค่ะ เขาจะอยู่กันเป็นฝูงใหญ่ค่ะ กินพืชแล้วก็แมลงน้ำ รวมถึงสัตว์น้ำเล็กๆด้วยค่ะ เป็นอาหารนะคะ ตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่คล้ายๆปลาตะเพียนนะคะ ปลาตะภาคค่ะ ส่วนอันตู้นี้นะคะ คือปลายี่สกไทยค่ะ ปลายี่สกไทยนะคะ ก็จะอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ๆค่ะ กินปูแล้วก็พืชน้ำ ตะไคร่น้ำแล้วก็ไรนะคะ เป็นอาหารค่ะ อยู่เป็นฝูงเหมือนกันค่ะ ส่วนตู้นี้นะคะ ชื่อว่าปลาปลาแก้มช้ำค่ะ แก้มก็จะเป็นสีส้มๆหน่อยนะคะ พบอยู่ในทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะคะ อาศัยรวมกันเป็นฝูงค่ะ อาหารของเขาคือลูกปลาขนาดเล็กนะคะ ปลาแก้มช้ำค่ะ ตู้นี้มีชื่อว่าปลาบ้านะคะ ในวรรณคดี เรื่องอะไรพี่ปุ๊กก็จำไม่ได้ค่ะ จะมีเอ่ยถึงปลาชนิดนี้นะคะ ว่าปลาบ้านะคะ จะอาศัยอยู่ตามแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำโขง แม่น้ำน่าน แล้วก็แม่น้ำมูลค่ะ เป็นปลาที่รักสงบค่ะ ตื่นตกใจง่าย กินเมล็ดพืชแล้วก็แมลง แล้วก็สัตว์น้ำขนาดเล็กเป็นอาหารค่ะ ดูพวกเขานะคะ ปลาบ้าค่ะ ส่วนตู้นี้นะคะคือปลาตะเพียนเผือกค่ะ ปลาตะเพียนเผือกจะพบได้น้อยตามแหล่งน้ำทั่วไปนะคะ เขาจะอยู่ปะปนกับปลาตะเพียนค่ะ ชอบที่น้ำไหลเป็นพิเศษค่ะ จะกินปลากินพืชแล้วก็แมลงสัตว์หน้าดินเป็นอาหารค่ะ ส่วนตัวนี้คือปลาจาดนะคะ พบทั่วไปในน้ำจืดค่ะ บางทีก็ไปอาศัยอยู่ในแม่น้ำลำคลองหนองบึงต่างๆนะคะ มีความว่องไวปราดเปรียวค่ะ เขาจะอยู่รวมกันเป็นฝูงนะคะ แล้วก็หากินตามผิวน้ำค่ะ อาหารของเขาก็คือพืชน้ำแล้วก็สาหร่ายขนาดเล็กค่ะ รวมถึงแมลงและก็สัตว์น้ำประเภทกุ้งด้วยค่ะ ปลาจาดนะคะ ปลาจาด ตู้นี้ตู้นี้นะคะเป็นปลาสลาดนะคะ ปลาสลาดนะคะที่เราเคยเห็นตามแม่น้ำตามท้องนาตามบ่อห้วยหนองต่างๆนะคะ เขาจะมักอยู่รวมกันเป็นฝูงค่ะ อาหารของเขาคือลูกกุ้งค่ะ ปลาสลาดนะคะ ตู้นี้คือปลากายค่ะ ปลากายที่ เพื่อนๆนิยมรับประทานเป็นทอดมันใช่ไหมคะ ทอดมันปลากายค่ะ เขาลักษณะความจริงตัวเขาเป็นแค่นี้นะคะ ตัวเล็กๆค่ะ อยู่ในแม่น้ำทั่วประเทศไทยเลยค่ะ จะอาศัยอยู่ตามกิ่งไม้ใต้น้ำค่ะ อาหารของเขาก็คือปลาเล็กปลาน้อยแล้วก็สัตว์น้ำเล็กๆนะคะ เขาจะอยู่กันเป็นฝูงแบบนี้ค่ะ ปลากายนะคะ ตัวนี้คือปลาหมอช้างเหยียบค่ะ ปลาหมอช้างเหยียบจะพบได้ตามแม่น้ำลำคลองนะคะ มีความอดทนสูงค่ะ อยู่ได้ทุกสภาพน้ำ อาหารของเขาก็คือลูกปลาลูกกุ้งแล้วก็แมลงตัวเล็กค่ะ ปลาหมอช้างเหยียบนะคะ จ้าเอ ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย